อาการการย่างมันเป็นยังไงเอาอาจารย์
ก้านยาวกับโก
อาการมันคือบักหมี่มันกดลงอยู่สิมันสิลงสิคือบักหมี่
โอ้
แต่ว่าช่อมันนี่คือกัน
พันธุ์ก้านยาวพะนะ
ชอบคือกันเบิดครับ แต่ว่ามันหักลักษณะมันนะนะ
อื้ออ่อนซ้อนเนาะ
โอ้ยถ้ามันข่อยอยู่เขาบ่ออกจาก
พวนนะ
เย็นเย็นครับย่ำเดือนเมษายนนี่
ติโอ้ยแต่อ่อนซ้อนเนาะนี่พันธุ์ก้านยาว
มันเย็น เออมันเย็น ครับการเน่า
โอ้ยบัดเพิ่นมาอยู่
ปา
การเน่าผมได้
นี่เพิ่นก็
ด
สองต้นต้นต้นนั่นกับต้นนี้
สิตื่นขึ้นเพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งก็ชื่นใจเด้อ
มีมีจักต้นค่ะก้านยาวนี่
มีสองต้นครับ ต้นหนึงอยู่ผลอยู่ขอบ
ปาด
บ่สมบูรณ์เลยต้นมันสมบูรณ์
โอ้ยสมบูรณ์อีหลีเนาะ
อ่าดอกกระดกปีนี้มันดกพี่กายเป็นสามหน่วย
เว้ ย เนาะแต่อ่อนซ้อน
พี่กายเป็นสามหน่วยต้นปีนี้มันเรา ก็มันก็ต้องหลาย
เออ
มันเป็นดอกหลายปานนี้
เตี้ย ถ้าเบิ่งอยู่ใน YouTube เด้อ
เอ อโอ้ เอาเชิญเชิญครับ
ค่ะถ้าเบิ่งถ้าถ้าเบิ่งอยู่ใน
แช่หลัง
YouTube เด้อ
แช่เนี่ยแช่เนี่ย
จ้า
ครับพี่พี่ นี่พี่เบื้องต้นนี่คือกัน
ก้านยาวเด้อค่ะ
เอ๊ะติ่งมาเบื้องพี่
ตะ
มาเบื้องต้นนี่บัดต้นนี้ก็ พี่กายเป็นแค่หน่วยเดียวนี่เด้
อันอันนี้ก็ก้านยาวบ่ค่ะนี่
อันนี้ก้านยาวบออันนี้อันนี้อันนี้หมอนทองครับ
อันอันหมอนเนาะแม่นแล้วเบิ่งติดเบิดแล้วแล้วเบิ่ง พ่นหาแง่เบิดแล้ว
เขาย่างเบิดได้ครับนั่นย่างเบิดได้อันห่อนั่นเออย่างเบิดขัดปล่อยไว้นั่นนะ
ติ อ่าที
ย่างเบิดได้น่ะ
เอาเอามันโลนตัวนี้หมู่นี่
ผมนี่แหละผมเด็ดออกของเช้า
ติอันอันนี้ อันนี้อาจารย์เด็ดออกแม่นบ่ค่ะนี่
ผมแต่งแต่งบ่อย่างมันหลายมันสู่กัน้
โอ ปาทีโท
อืมผมแต่งมันที่แต่งไปเรื่อยๆคือ
ติ
เออบัตรสุดท้ายก็ ก็ให้มันเหลือแต่หน่วยตรงๆมันนะ
ปีนี่เอานี่
นี่เราเด็ดออกเด้อค่ะเจ้าของสวนเรา
แล้วปลูก
อันนี้อันนี้ประมาณห้าปีครับนะ
เด็ดออก
ห้าปี
อาจารย์เราเด็ดออก
เรื่องความสมบูรณ์
ห้าปี
อยู่หันห้าปีมัน
ปาด
อันนี้ห้าปีครับ
ไม่ เนี่ยมันน้อยกว่าหันน่ะ มีแต่แนวงำ
มีต้น
พวก มันเป็นขึ้นเครื่องหมดแมนตัวนี้น่ะเป็นหมากไว้ได้ครับ
อืม แต่ว่าพุ่นน่ะทั้งเทิง
ต้นหนึ่งอยู่หันส้ม
เครื่องพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
มองเงาใหญ่มันสิซ้ำนี่ล่ะสามปีมัน
ผมแต่งบ่ได้ผมขึ้นไปแต่งบ่ได้มันปล่อย
เอาเอาบ่
บ่ทันตาย
ไว้
บ่อันอาจารย์บ่ตัดยอดคือเพิ่นบ่ค่ะหรือว่า
หมู่ก็ตายแล้ว ตายเบิด
บ้านใน
จั่งใด
เกลี้ยงเลย
ตัดครับบ้านในตัด
ติ
ก็พัดแล้วเขา
กระเบิงซะก่อน
บ่บางบางคนเพิ่นว่า
เขาบ่ไปจักเที่ย บอกเขาหดให้
ขึ้นไปประมาณสามเมตรเพิ่นก็ตัดยอด
ก็เลยว่า
แม่นแม่นแม่นเออให้มันออกข้าง
แม่นบ่ค่ะ จ้ะ
ครับ
อยู่ประมาณสามเมตรสี่เมตรเขาว่า
ขันแต่ว่าขันสูงเกินไปมันก็มันหักหลายมากมันเป็นหลายขันสูง
แล้วแต่ผู้ผู้ใด
แต่มันจัดการยาก
จ้ะ อืม
ยันตก
เออแม่นอยู่ <laughs> ยังจ่อย
ดูแลยากเพิ่นว่านั่นน่ะ
<laughs> พ่นพ่นมันก็
<laughs>
พ่นบ่ยาบ่ถึง
เออ
นี่แหละ
คักเนาะโอ้ยอ่อนซ้อน
อันนี้คือต้นนี้ก็เป็นพระเอกคือกันครับนี่ต้นนี้
ผมดูนี่เนี่ยมันส่งภูมิมันก็งามแม่นี่แหม
ฮะ มันจุ่มอีหยังนี่ค่ะ
อ่อนซ้อนแมนเบิดครับ
เออมันมันหัวก็ออกแม่นบ่นี่ต้นนี่
ครับครับปีนี้ห้องก็เป็นเป็นหมาก
ปีแรก
พี่กายก็เป็นชอบว่ามันเป็นหมาก
เอาฝุ่นใส่อหย่างนี้
ก็ใส่นี่อยู่ครับใส่ใส่ทั้งขอบข้างแมนใส่
ใส่ใส่
นี่แล้วสิให้พ่อใหญ่โกมา
อยู่ขอบ
เรียนเพิ่มเติมอีก
โอ้ เรียนก็ได้ครับวิชาฟรีผมจะแนะนำให้
แม่นเพราะว่า เราบ่เราบ่ทันมีหลักการเพิ่มเติมปานใดต้องให้เรามาเรียน
มาเป็น เออขอให้เชื่อผม ขอให้เชื่อผม
มาเรียนมาเรียนน้ำเพิ่นไม่ใช่ไหม
โอ้ย
เออ
นี่คือปลูกไม้ด้วยนั่น
นี่ต้นนี้เพิ่งเป็น
ไม่ใช่ปีแล้วนี่
อันนี้ปีสิบเดือนนั่น
นั่นน่ะ
นี่
ขนาดปีสิบเดือน
ปีสิบเดือนนะบอส
ปีเดียว